สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC หมอลำเดชาน้อย มื้อนี้พาพี่น้อง มาชมบรรยากาศยามมื้อแลง ทางคณะอาจารย์ดนตรี นักเรียน เพิ่นก็มีการมาร้องเพลงขับกล่อม ปิดเทอมสร้างสรรค์ครับพี่น้อง ได้เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำ ตรงนี้เป็นด้านหลังนักดนตรีนักร้องเด้อพี่น้องเด้อ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้องครับ คลองออดหลอดยามมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อ คลองออดหลอดยามเย็นนะครับ พร้อมด้วยเสียงดนตรีม่วนๆ พร้อมด้วย บุ้ย แต่ว่าขนมโตเกียวนี่ แม่ค้าประจำหมอลำสิริพรน้อยเด้อพี่น้อง
น้องๆ นักศึกษานะคะพี่น้องคะ มาเล่นดนตรีค่ะ สู่พี่น้องที่มาท่องเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจฟังเนาะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็เลยพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเย็นยามค่ำคืนของออดหลอดค่ะ หมอลำเดชา อุ้ย กล้องคักขนาด ไปหม่องใดเขาก็ออนซอน โพดโพบักโม่บักแตง คักขนาดพี่น้องนะคะ ไฟแสงสีค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเราก็จะพาชมการบรรเลงดนตรีนะคะ จากลูกๆ นักศึกษาไปนะคะทุกคนค่ะ วันนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายหลายปานใดเนาะพี่น้องนะคะ เพราะว่ามาหลายทีมอยู่เหมือนกันนะคะ ลูกๆ มาหลายทีมอยู่นะคะทุกคนค่ะ มาเล่นมาบรรเลงดนตรีค่ะ ให้พี่น้องนะคะได้รับชมรับฟังเพลิดเพลินคลายร้อนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อยู่บ้านมันร้อนนะคะ มานั่งฟังดนตรีในสวนสาธารณะออดหลอด เพลิดเพลินม่วนๆ กันเนาะพี่น้องนะคะ ใครเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจที่มอบให้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง